คราวที่แล้วเราพูดกันค้างไว้อยู่อีกประการหนึ่งนะวันนี้ไม่มีล่ามมาเร็วแล้วเสร็จผมแน่วันนี้ ขอบคุณพระเจ้า เราอยู่ในซีรีส์ของอะไรจำได้ไหมฮะ เงิบ จำได้ไหม อ่า เทสโลนิกานะครับเราพูดไปถึงสองประการ ประการแรกคือ ความเชื่อที่มีผลการกระทำใช่ไหมฮะ แล้วประการที่แล้วจำได้ไหมเอ่ยเช็คก่อนเช็ค จำได้ไหม อันแรกคือความเชื่อใช่ไหมความเชื่อที่มีผลเป็นการกระทำมีการกระทำเพื่อความเชื่ออันที่สองคือ ความรักที่เต็มใจทำงานหนักนะครับวันนี้มาถึงประการที่สาม โอเคให้เรา เหยียดมือมาให้ผมก่อนดีกว่าครับอืมขอการเจิมมาจากพระองค์อย่าให้เป็นคำพูดของผมเองผมเป็นเพียงแค่ไมโครโฟนลำโพงเท่านั้นนะครับที่ผมจะกล่าวถ้อยคำของพระเจ้าใครก็ได้ที่ขึ้นมากล่าวถ้อยคำของพระเจ้า เหยียดมือและอธิษฐานสุดหัวใจให้ผมเลยครับผมรอรับตรงนี้เลยครับ เอเตเดเบเกสนามากาตาตาก็ชเนมเกเตตโต โอ้ yes Lord hallelujah โอ้ราปากาชนามากาเตเต เอซานาโคราฮาเตเตเตตาโอ้ราปากาชนามากาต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 าใช้ลูกของเจ้าข้า โอ้ที่จะกล่าวถ้อยคำกับคนของพระองค์โอ้พระเจ้าเคลื่อนไหวขอการเจิมของพระองค์โอ้ขอการเคลื่อนไหวของพระองค์ขอการทรงสถิตของพระองค์พระจงค่ะขอการครอบครองของพระองค์ที่นี่โอ้ลูกขอป่าวประกาศ ลูกขอรับ โอ้เพื่อพูดกับประชากรของผม ขอสติปัญญาและการเจิมอาเมน ขอบคุณพระเจ้า นะครับ เราพึ่งพาพระเจ้ากันทุกอย่างนะครับ ก็ขอให้ แบบอย่างนะครับที่ดีนะครับได้ส่งต่อไปถึงท่านวันนี้เรามาพูดถึงประการที่สามนะครับประการที่สามคือ ประการสุดท้ายนะครับที่ซีรีส์ที่เราค้างกันอยู่ คือความทรหดอดทน นะครับใน ความทรหดอดทนด้วยความหวังในพระเยซูคริสต์นะครับ เดี๋ยวนะฮะ ทำไมคอมเป็นอย่างนี้ล่ะ เพราะนั้นความทรหดอดทนเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงอะไรความทรหดอดทน ซึ่งตอนนี้ เราทุกคนก็อยู่ในความทรหดอดทนใช่ไหมฮะ คมก็ยังต้องอดทนใช่ไหมฮะ เราทุกคนก็ต้องอดทน นะครับ คราวนี้เราพูดไปถึงความรักเนาะคราวนี้ก็คือความทรหดอดทน ในองค์พระเยซู ทีนี้มาพูดถึงความทรหดอดทนนะครับ เรานึกถึงอะไร นะความทรหดอดทนคือความภาคเพียร หรือการยืนหยัดในความหวังนะครับลากศัพท์มาจากภาษากรีกคือ การพยายามโผล่ให้พ้นน้ำเหมือนเรากำลังลอยคออยู่กลางลอยคออยู่กลางน้ำจะจมแล้วเราก็ต้องพยายามกระเสือกกระสนที่จะ ให้มันพ้นน้ำเพื่อที่เราจะรอดเพื่อที่เราจะหายใจได้เพื่อที่เราจะไม่จมเพื่อหวังจะมีชีวิตรอดนะฮะเพราะนั้นในความหมายของอาจารย์เปาโลเนี่ยตอนนี้นะฮะ อยู่ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่หนึ่งข้อหก คือการยืนหยัดในความเชื่อนะ และทำตามอย่างของอาจารย์เปาโลนะครับและก็ขององค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าคือใครฮะ พระเจ้าคือพระเยซูคือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะพระองค์ทรงเป็นตรีเอกภาพนะครับหรือเมื่อก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าตรีเอกานุภาพ พระองค์ทรงมีสามสถานะ เรารู้กันอยู่แล้วเอเมนไหม ก็คือมีพระบิดาพระเยซูแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราก็เป็นพระเจ้าพระเยซูที่เป็นบุตรของพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าพระบิดาก็เป็นพระเจ้า แต่พระองค์นั้นมีสามสถานะ ต่างคน ต่างทำหน้าที่ของ ตนเองแต่ทั้งสามเป็นหนึ่งเดียวกัน ยิ่งใหญ่ไหมอัศจรรย์ไหม พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราแต่ทำเสมือนพระบิดาอยู่ในเรา พระเยซูนะอยู่เบื้องขวาพระบิดาอธิษฐานเผื่อเรา แต่ก็เสมอเหมือนพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรา มัน มันอัศจรรย์ไหมอัศจรรย์นะพระเจ้าเราเท่านั้นที่ทำได้นะมีพระเจ้าอื่นไหมที่เป็นแบบนี้ เพราะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเราไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้อย่างถูกต้องหรือว่าคัดค้านหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าปฏิเสธหรือต่อต้านหรือไม่ได้รับสิ่งนี้ ฟันธง เป็นความเชื่อที่ผิด ซึ่ง บางคนเขาเรียกว่าเพี้ยนด้วยซ้ำไปถ้าคนไม่รับสิ่งนี้โดยเฉพาะไม่รับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าพระเยซูมาตายบนไถ่บาปเราบนไม้กางเขน คนนั้น หลุดไปไกลมาก แต่ขอบคุณพระเจ้าเราทุกคนที่นี่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าอาเมน นะฮะ ขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้น ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่หนึ่งข้อหกนะครับ อาจารย์เปาโลก็พูดถึงว่าท่านก็ทำตามอย่างของเราและก็ตามอย่างขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับโดยที่ท่านได้รับคำสอนนั้นด้วยความยากลำบากมาก แต่ท่านยังมีความเชื่อยังมีเอ้ยยังมีความชื่นชมยินดีนะซึ่งเกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ต่อมาในข้อสิบในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบสามนะครับ พี่น้องทั้งหลายเรายังไม่อยากให้ท่านขาดความเข้าใจเรื่องคนที่ล่วงหลับไปแล้ว เพื่อท่านจะไม่เป็นทุกข์โศกเศร้าอย่างคนอื่นๆที่ไม่มีความหวัง ทั้งสองข้อนี้หมายถึงการ รับการข่มเหงนะและบางคนก็ต้องถึงขั้นถูกฆ่าตาย นะฮะ อาจารย์เปาโลบอกว่าไม่อยากให้พวกเรานั้นขาดความเข้าใจ ในเรื่องการตาย เพื่อจะไม่เศร้าโศก หมายความว่าถ้าวันนี้เรารู้ว่าเราตายแล้วเราไปไหน ญาติเราตายแล้วญาติเราไปไหนเราจะเสียใจไหม อ่ะเนี่ย เราจะเสียใจไหม ถ้าวันนี้เรารู้ว่าเราตายแล้วเราไปไหนเราจะกลัวตายไหม เพราะยังไงเราก็ต้องตายใช่ไหม ตายก่อนก็ดีไปพบพระเจ้าก่อนตายช้าก็ได้กำไรอยู่นานได้รับใช้พระเจ้าสรุปแล้วการตายเป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นเลย แล้วเรายอมตายไหม ในฝ่ายวิญญาณ ในในร่างกายเราเนี่ยเรายอมตายไหมอาจารย์เปาโลเนี่ย คือเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เคยเข้าใจคำนี้เลยนะ คือมันไม่อินอ่ะ ข้าพเจ้าตายทุกวัน ข้าพเจ้าตายแล้ว ที่มีอยู่ในข้าพเจ้าคือองค์พระเยซูคริสต์ แต่ข้าพเจ้าตายแล้ว และเราตายยัง ตายต่อตัวเก่ายัง ตายต่อชีวิตอัน ใครที่ใครที่มานั่งอยู่ที่นี่ผมไม่เชื่อว่าชีวิตเก่าคุณดีกว่าชีวิตใหม่อาเมน เพราะนั้นคุณได้ตายต่อตัวเก่าแล้วใช่ไหม จริงหรือเปล่าอ่ะ จริงนะ สำหรับคนที่รู้สึกว่าจริงก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ท่านได้ ตายต่อตัวเก่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลกำลังพูดถึงสองข้อนี้แบบไหน ว่า คนในเทสะโลนิกานะครับหรือว่า ตัวอาจารย์เปาโลเองเนี่ยนะครับเขาต้องต่อสู้ด้วยความยากลำบากกว่าจะได้รับถ้อยคำของพระเจ้ากว่าจะมาคริสตจักรกว่าจะมานมัสการพระเจ้ากว่าจะอะไรอื่นๆอีกมากมายในแบบที่เราทำวันนี้ แบบที่เราเคยทำที่ผ่านมา เราไม่ได้ถูกข่มเหงอะไรเลยนะแต่เราข่มเหงตัวเราเองใช่ไหม เราไม่ได้ต่อสู้กับใครเลยนะแต่เราต่อสู้กับความคิดของเราเองใช่ไหม นะฮะวันนี้เราจะมาเราจะไม่มาเราจะถวายหรือไม่ถวายเราจะร้องเพลงหรือเราไม่ร้องเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต่อสู้กับใครอยู่ฮะ ถ้าวันนี้ เราคือคนนั้นหรือเราคือเพื่อนเราอีกหลายคนที่ไม่ได้มาในวันนี้พี่น้องคิดว่าเขากำลังต่อสู้กับใคร หนึ่งต่อสู้กับตัวเองก่อนเลยสอง ต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็น ในย่านฟ้าอากาศนะ ก็มีอะไรอื่นๆอีกมากมายที่เป็นศัตรูของพระเจ้าของเรา แต่ข้อสำคัญที่สุดก็คือตัวเราเองนี่แหละที่เป็นศัตรูตัวฉกาจ คือเราไม่ยอมอ่ะ เราไม่ยอมเราไม่ยอมเปลี่ยนเราไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้า เราไม่ยอมให้พระเจ้ามาครอบครองเราเราไม่ยอมอะไรเลย ถามว่าเราจะเปลี่ยนไหม คำถามคือถ้าเราไม่ยอมพระเจ้าจะบังคับเราไหม ไม่ พระองค์ทรงเป็นสุภาพบุรุษ ถ้าเราไม่ยอมไม่ขอนะพระคัมภีร์บอกว่าไงไม่ขอ เจ้าไม่เจ้าไม่ได้เพราะเจ้ายังไม่ขอ พระองค์รู้ไหมว่าเราคิดอะไร พระองค์รู้ไหมว่าเราอยากได้อะไร แต่เราหยิ่ง เราไม่เข้าใจ เราไม่ขอ พระองค์ก็ไม่ให้ ก็เหมือนกันวันนี้ถ้าเรายังไม่ยอมกับพระองค์นะฮะ พระองค์ก็ไม่ทำอะไร ไม่งั้น พระองค์จะเป็นพระเจ้าที่ไม่เที่ยงธรรมเลย ใช่ไหมถ้าอยู่ดีๆมาถึงแล้วก็โบกปึ๊บเราก็รักพระองค์เลยโอ้พระเยซูเต็มล้นเลยแต่ถามว่ามารก็จะบอกก็พระองค์ทำอย่างนี้เขาก็รักพระองค์ไง ใช่ไหม นั้นเราต้อง ต้องต้องเริ่มจากตัวเรานะครับที่เราจะยอมจริงๆเพราะฉะนั้นการที่เราจะรักษาความเชื่อไว้นั้นมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนฟังอีกครั้งหนึ่ง การที่เราจะเดินในสายนี้ในถนนของพระเยซูคริสต์ไม่มีพระคำข้อไหนบอกเราเลยว่าเราจะสบาย บอกตัวเองเลยว่าพร้อมเปล่า ถามตัวเองนี่พร้อมไหม หนทางนี้ลำบากแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าเราในระหว่างที่เราเอ่อเชื่อนะครับจนถึงวันที่เราตายไปแล้วเนี่ยไปอยู่กับพระเจ้าเราจะพบกับอุปสรรค ต่างๆการข่มเหงความทุกข์ยากการถูกเล่นงานจากซาตานการถูกหลอก นะครับหลอกให้เราทำบาป บาปแรกคืออะไรรู้ไหมพี่น้อง บาปแรกคือการสงสัยและไม่เชื่อพระเจ้า บาปที่สาหัสสุด เพราะอะไรเพราะว่ามันจะทำให้เรานั้น ออกห่างจากพระเจ้านะครับไม่รู้จักกับพระเจ้าเย็นชาหนังหนาหยิกไม่เจ็บ ทำบาปจนเคยชิน หยิกไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรแล้วมันหนามากอ่า คือผมพยายามเปรียบเทียบให้คุณเห็นภาพนะครับ เพราะนั้น ไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะไม่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราก็ตามนะครับ แม้กระทั่งความตาย แม้กระทั่งถูกฆ่า แม้กระทั่ง ให้เรานั้น เขาเรียกว่า ให้เราสู้อะฮะ ถ้าวันนี้คุณจะตายเพื่อพระเยซูคุณกล้าไหม กล้าไหม ทำตาแป๋วเลย ถ้าวันนี้คุณจะต้องตายเพื่อพระเยซูคริสต์คุณกล้าไหม กล้าไหม กล้าไหมเด็กๆฮะ กล้าไหม ชักไม่มั่นใจใช่ไหม เฮ้ยชักไม่มั่นใจตัวเองเลย ไม่แปลกฮะเราเป็นมนุษย์ครับโดยกำลังของเราไม่ไหว เราก็ต้องขอการเติมเต็ม ที่เราจะมีกำลังที่เราจะกล้าที่เราจะไว้ใจและเราจะตายเพื่อพระองค์ ถ้าอยู่ดีๆเราวันนี้เราแค่นึกคิดว่าเราอยากจะตายเพื่อพระองค์คุณคิดว่าคุณทำได้เหรอ เนี่ยนั่งๆอยู่เขาถือปืนอาก้าเข้ามาใครเชื่อพระเยซูคริสต์ตาย ผมเชื่อว่าเกินครึ่งออกไปจากห้องนี้ ผมไม่ได้ดูถูกคุณนะแต่เพราะพวกเราเป็นมนุษย์ไง ผมอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ ถูกไหม ใช่ไหมฮะถ้าในขณะนี้ผมกำลัง สมมุติว่าผมใน ตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยแล้วผมไม่ได้เชื่อมต่อกับพระเจ้าอยู่ตอนนั้นไม่ได้เต็มล้นตอนนั้นผมอาจจะเจออะไรบางอย่างอยู่หรือผมอาจจะถูกหลอกให้สงสัยพระเจ้า คุณก็พร้อมที่จะไปเลย ยังไงก็ต้องเอาตัวรอดก่อนนะ ใช่ไหม เพราะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ ผมถึงบอกว่าเฮ้ยบางทีการที่เราอยู่ในประเทศไทย มุมหนึ่งก็ดีนะเราไม่ถูกข่มเหงไง แต่คุณลองดูพี่น้องคุณสิที่อยู่ที่พม่า ผู้รับใช้ต่างๆเนี่ยจับติดคุกเลยนะ ใครเกิดผลจับติดคุก นะไล่ออกจากประเทศ ทุกวันนี้ก็เลยไปอยู่แถบแถบชายแดนเชียงรายเชียงใหม่กันเยอะแยะเลยโบสถ์เต็มเลยที่นั่นนะตอนนี้เชียงใหม่เชียงเชียงใหม่เชียงรายนี่มีโบสถ์เยอะที่สุดเลย โบสถ์เยอะมาก ก็เพราะว่า ก็เขาไม่ให้เปิดในพม่าใช่ไหมเขามาเปิดฝั่งไทยแล้วก็ข้ามมาเรียนเอาแต่ลองคิดดูว่าจากฝั่งพม่าจะมาถึงโบสถ์ในฝั่งไทยเนี่ย โอ้โหเดินทางกันเป็นวันเลยนะ ใช่ไหมผมมาไกลที่สุดในที่นี่ผมยังสองชั่วโมงกว่า แล้วพี่น้องเดินทางกี่นาทีฮะ เดินทางกี่นาที มาโบสถ์กี่นาที ห้านาที โอ้โหสุดยอดเลยขอบคุณพระเจ้าผมอยากมีชีวิตแบบนี้บ้างเลยห้านาทีแต่เดี๋ยวเราจะมีนะเราจะได้ อยู่ด้วยกัน อนาคตเราจะได้อยู่ด้วยกันแบบ สำหรับผู้ที่ผูกพันตัวนะครับแล้วก็มีการทรงเรียกที่ชัดเจนเราอาจจะได้อยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ใช่นั่งกันอยู่อย่างนี้นะก็คือเราก็อยู่ในบริเวณ เดียวกันผมไม่รู้ที่ไหนนะครับแต่เกิดขึ้นที่นี่แน่นอน วันนี้เราพร้อมที่เราจะ ยอมตายหรือถูกฆ่าเพื่อพระเยซูไหมครับ ถามอีกครั้งหนึ่งอันนี้สำคัญพร้อมไหมครับ จริงๆนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องตายด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้เราอย่าถอดใจครับอย่ายอมแพ้ซาตานเนี่ย มันมันจะทำทุกวิถีทางให้เราถอดใจ ให้เรายอมแพ้ให้เรายกธงขาวนะครับแล้วก็หันหลังให้กับพระเจ้า ถือว่ามันทำสำเร็จไหม หมายถึงมาทำสำเร็จไหมถ้าเราหันหลังให้กับพระเจ้า สำเร็จดิ ใช่ไหม มาเนี่ยวิธีการนะจะบอกให้มันคล้ายๆตัวอะไรตัวหนึ่งไม่รู้มันจะหลอกเราเพื่อลากเราไปกินแบบถนัดถนัด คนไทยน่าจะนึกออก ไม่รู้ล่ะนะไม่อยากพูดถึงเขาเดี๋ยวเขาก็โมโหนะ <laughs> คือมันจะลากเราหลอกเราเพื่อให้เราออกห่างให้เราไม่มาโบสถ์ให้เราไม่อธิษฐานให้เราไม่อ่านพระคัมภีร์ให้เราไม่มีการปกป้องปกคลุมของ พระเจ้าแล้วมันก็จะกินเรา หลายคนก็เลย ตาย ฝ่ายวิญญาณ พอหลังจากตายฝ่ายวิญญาณเสร็จปุ๊บก็จะตายฝ่ายร่างกาย พอวิญญาณตายแล้วชีวิตมันไม่รอดหรอกครับ หลายคนก็พอวิญญาณตายแล้วก็อาจจะป่วย แล้วก็ตาย หรือต้องเจออะไรต่างๆที่มันโอ้เขาเรียกว่ารวมไว้อยู่ในคำว่าพินาศ ย่อยยับยับเยิน นะอันนี้ไม่ได้ขู่นะแต่นี่คือเรื่องจริงจากถ้อยคำของพระเจ้า แล้วก็เป็น จากวิธีการที่มันทำงานในเรามันจะหลอกเราให้เราห่าง จากพระเจ้า ไม่มีร่มฤทธิ์ของพระเจ้าปกคลุมเราปกป้องเราอ่ะ เพราะเราขาดความเชื่อเราก็ไม่ไว้วางใจพอไม่เราไม่ไว้วางใจเท่ากับเราสงสัยเราสงสัย แล้วก็จบแล้วคุณกำลังอยู่บนพื้นฐานของ ความคิดของตนเองนะครับพระเจ้าก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ ถึงแม้อยากจะช่วยก็ตามเหมือนบุตรน้อยหลงหายเมื่อเช้าที่เราอธิษฐานกัน ถ้าบุตรน้อยไม่ตัดสินใจที่จะกลับมา เขาก็จะได้เจอพ่อเขาไหม เขากลับใจใหม่เขากลับมาหาพ่อ ด้วยหัวใจที่ถ่อมที่แบบ พ่อไม่ได้ลูกไม่ได้อยากกลับมาเป็น ลูกแบบเดิมนะขอเป็นคนงานเลี้ยงหมูกินข้าวหมูก็ได้ ไม่ต้องให้อยู่อย่างเดิมก็ได้ มันเกิดการเสียใจจริงๆมันเกิด การถ่อมใจจริงๆที่แบบ ขอกลับมากินข้าวหมูก็ได้เป็นคนงานเลี้ยงหมูก็ได้ นะ แล้ววันนี้เราเองนะฮะเราหลงไปไหนไกลหรือยัง นะสำหรับบางคนนะครับถ้าหลงไปไกลแล้วรีบกลับมานี่คือเสียงของพระเจ้าที่กำลังเรียกท่านให้ท่านรีบกลับมานะครับ ไม่ต้องกังวลกับเด็กนะครับผมสู้ได้อย่าไปทำให้เด็กนั้นพาเราวอกแวกเราต้องนิ่งครับ เดี๋ยวเขาจะนิ่งเองฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อเราเลิกที่จะเชื่อพระเจ้าเราจะเป็นยังไงเมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือเราจะพินาศทางเดียว พังยับเยิน เคยเห็นหน้าจอโทรศัพท์แตกพังยับเยินไหม ผมว่าทุกคนต้องมีประสบการณ์นี้อ่ะมันแตกละเอียดแตกร้าวจนแบบ ใช้ไม่ได้อ่ะ ชีวิตเราก็เป็นเหมือนโทรศัพท์นั่นแหละสุดท้ายแล้ว เอาไปขายร้อยหนึ่งก็ยังไม่มีคนซื้อเลยอ่ะ ชีวิตเราร้อยหนึ่งก็ไม่มีคนซื้อลองคิดดูน่าสมเพชไหม ถ้าเราปราศจากพระเจ้าเป็นอย่างนั้นเลยแต่ถ้าเรามีพระเจ้าเรามีค่ามากเลยนะ ใช่ไหม เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็ต้องโตขึ้นก็ต้องรักษาชีวิตแล้วก็เป็นเจ้าสาวที่บริสุทธิ์ วันหนึ่งนะก็มีผู้ชายที่เขามองเห็นพระเจ้าในพวกคุณแล้วเขาก็จะมาขอคุณ แล้วชีวิตก็จะเป็นพร แบบที่คมได้ลูกของพระเจ้าไปเป็นภรรยา อาเมนไหม คุณต้องทำตัวเองให้มีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าด้วยนะครับและคนก็จะเห็นคุณค่า เพราะนั้นถ้าเราอยากให้คริสตจักรของเราเป็นคริสตจักรที่เข้มแข็งแบบคริสตจักรเทสโลนิกาเนี่ย เราก็จะมีสามประการด้วยกันที่นี่ผมทบทวนให้นะแล้วก็สรุปให้ แต่ยังไม่จบ เดี๋ยวมีภาคต่อนะถ้าจบตอนนี้มันจะสั้นเกินไปนะครับ หนึ่งเราต้องมีความเชื่อที่แสดงออกมาเป็นการกระทำใช่ไหมที่เราคุยกันไป สองเราต้องมีความรักที่เต็มใจทำงานหนัก สามเราต้องมีความหวังในพระเยซูคริสต์คือเราต้องทรหดอดทน พยายามดิ้นรนเพื่อที่จะ ให้เรานั้นเขาเรียกอะไรพยายามดิ้นรนที่จะพาตัวเราเองให้โผล่พ้นน้ำให้ได้ ผมไม่อยากจะพูดถึงบัว บัวใต้น้ำอ่ะ บัวใต้น้ำรู้จักไหม มันยังไม่โผล่ขึ้นมา มันจะบานยังไงใต้น้ำ เขาบอกว่าคนกะเหรี่ยงเนี่ย ถนัดเรื่องการปลูกผักปลูกพืชจริงไหม ไม่ใช่ทุกคนใช่ไหม แต่บางคนเขาจะส่วนใหญ่อะที่คนอยู่บนดอยเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องการ ปลูกพืชเลื่อนลอย เรื่องการปลูกพืชหมุนเวียนอะไรพวกนี้ใช่ไหมในอดีตเพราะสายของกะเหรี่ยงคือสายเกษตรกรรม นะครับ คือผมก็ศึกษามานะก่อนที่ผมจะมาอย่างเต็มตัวเนี่ยผมก็เรียนรู้ว่าเฮ้ยกะเหรี่ยงเป็นยังไงมาจากไหนอะไรเงี้ยผมอยากจะรู้ภูมิหลังเขาจริงๆว่าเขาเป็นอะไรแต่บอกให้เลยว่าพวกคุณมี การส่งต่อที่เป็นเรื่องของการเพาะปลูก คุณลองสังเกตดูสิว่าจริงหรือไม่จริงคุณจะเพาะปลูกได้ดีกว่าคนอื่น ใช่ไหม สำหรับคนที่ทำอ่ะ คือเขาจะมีความสามารถแบบปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกอะไรก็งอกเงยปลูกอะไรก็ดี เพราะสิ่งนี้มันถูกส่งทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษของคุณน่ะ แล้วคนกะเหรี่ยงส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรุ๊ปเลือด อะไร B อ่ะไหนใครโอยกมือรู้ไหม รู้จักกรุ๊ปเลือดกันไหม รู้จักกรุ๊ปเลือดไหม
บี
B ส่วนใหญ่ B ใช่ไหม O ก็เยอะ
对啊，没有这么 A B
อ่าไหนใครใครใครกรุ๊ป O ใครกรุ๊ป O
อ๋อ
คนกรุ๊ป O ชอบกินเนื้อใช่ไหม
เป็นมาแต่ว่าได้ดู
หมูหมูเห็ดเป็ดไก่อ่ะเนื้อ
เป็นยอโอได้เออใจออได้ไปได้ยากอะอาจารย์ได้ไปได้ยัง
ใช่ไหม ชอบไหม คือหมูเห็ดเป็ดไก่อ่ะเนื้อเนื้อสัตว์อ่ะ
ตัวมาชอบกินผัก
ชอบกินผักเหรอกรุ๊ปโอนะ
แม่ใจเดินใจออดได้ไปได้ยากจังไม่กับกระนุ่นเลย ไม่ชอบกินเนื้อ
ไม่ชอบกินเนื้อเหรอ
กินแต่ว่า
อ๋อชอบใช่ไหมเออจริงๆแล้วกรุ๊ปโอเนี่ยชอบกินเนื้อ แต่นี่ไอ้ที่ชอบกินผักเพราะว่ามันไม่มีเนื้อกินหรือว่ายังไง
มีแต่ว่าไม่อยาก
ไม่อยากกิน
กินเป็นบางครั้งอยากกิน
อืม แต่ก็กินได้กรุ๊ปโอกินแต่จริงๆต้องกินเนื้อ ชีวิตถึงจะครบ อันนี้ก็เป็นเรื่องเลือดเดี๋ยวไว้อนาคตก็เรียนรู้กันไปนะครับ ต่อมานะครับ ก็คือความหวังเมื่อกี้พูดไปแล้วที่เราต้องทรหดอดทนพยายามดิ้นรนที่เราจะโผล่พ้นน้ำ นะครับและเอาชีวิตรอดเราหวังใจใน พระเยซู นะครับ เราหวังใจในพระเยซูไหม เราจะเป็นเจ้าสาวที่พร้อมรอเจ้าบ่าวกลับมารับเราหรือเปล่า นะฮะ การเป็นเจ้าสาวของเรานั้นเป็นยังไงเดี๋ยวไว้อนาคตเราก็ เดี๋ยว บทต่อๆไปเราค่อยมาเรียนรู้กันนะครับเพราะนั้นแต่ในวันนี้ให้เรามั่นใจในพระเจ้าของเรานะครับแล้วแล้วเราจะมั่นใจพระเจ้ายังไง ถ้าผมบอกวันนี้ว่าให้เรามั่นใจในพระเจ้า ให้เราวางใจในพระเจ้า คำถามวางใจไงวะ ทำยังไง เราจะไว้ใจพระเจ้าได้ยังไงเราจะมั่นใจในพระเจ้าได้ยังไงถ้าวันนี้เราไม่ได้เห็นพระเจ้าเราไม่ได้พบพระเจ้า ไม่ได้รู้จักพระเจ้าแบบจริงๆเต็มๆจังๆ นะซึ่งจริงๆแล้วพระเจ้าอยู่ในเราอยู่แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราอยู่แล้ว แต่ พระองค์ทำงานในเราไม่ได้ นะพระเจ้าอยู่ในเราอยู่แล้วแต่เรานี่แหละ ที่ไม่ได้อยู่ในพระองค์ งงไหม คือพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเรา อยู่แล้ว แต่เราเนี่ยไม่เข้าไปอยู่ในกับพระองค์ ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ไม่ยอมพระองค์ไม่เชื่อมต่อกันไม่เป็นหนึ่งเดียวกันไม่เสียบปลั๊กอ่ะ เราไม่ยอมเสียบปลั๊กของเราเข้ากับพระเจ้าแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็เชื่อมต่อเข้าใจคำว่าดาวน์โหลดใช่ไหม เด็กๆคงเข้าใจนะ ผู้ใหญ่เข้าใจไหมดาวน์โหลดเข้าใจ เราไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรมาจากพระเจ้าเลย พระคำก็ไม่อ่านอธิษฐานก็ไม่ทำคิดดูนะพระเจ้านำช่อง YouTube ตอนนี้คุณเห็นไหม ถ้าคุณเห็นว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยพระเจ้าก็นำอีกแบบหนึ่งไม่ดูใช่ไหมได้มันอาจจะยากไปใช่ไหมมันอาจจะถึงตรงนั้นยากไปพระเจ้าบอกให้แบ่ง ลูกแบ่ง ใครอยากฟังพระคำก็จะเป็นท่อนพระคำใครอยากอธิษฐานก็เป็นท่อนอธิษฐานบางคนอยากจะฟังคำอธิษฐานแต่แบบโอ้โหกว่าจะถึง แล้วก็ไม่รู้จะตรงไหนนะ ดูไปดูมาฟังไปฟังมาหลับ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่แบบดึงไปก่อน พระเจ้าบอกแบ่งเลยลูก ผมก็เลยจัดเวอร์ชั่นใหม่ให้ทันที แบ่งให้เพราะนั้นใครที่ดูที่ฟังอย่างผมเนี่ยแม้กระทั่งผมจะพูดเองเนี่ยผมก็ฟังของผมเองแล้วผมก็ได้รับพรของผมเองเพราะว่าผมกำลังกล่าวถ้อยคำของพระเจ้าไม่ใช่ถ้อยคำของผม ทุกครั้งที่ผมฟังตัวผมเองผมก็ได้รับด้วยเหมือนกัน ทุกครั้งที่ผมทำบทมาเทศผมก็ได้รับก่อน ถึงบอกว่า ถ้าตอนมีล่ามมีคนแปล น้องน้องนาก็จะได้รับก่อนพวกคุณ เพราะว่า ทั้งอยู่ใกล้แล้วก็ได้แปลก่อนการแปลคุณคิดว่าง่ายเหรอ แล้วยิ่งแปลจากผมด้วยยิ่งยากเลยใช่ไหม อืม